สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้หางานทุกคนนะครับวันนี้ข่าวสารดีๆของช่องสอบราชการเอกชนมีข่าวสารการรับสมัครของกรมศุลกากร ตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการนะครับ เรามาดูก่อนอื่นวันเวลาที่รับสมัคร จะต้องนะครับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ job นะครับแล้วก็ custom dot go dot th ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ท่านพอถึงเวลานะครับวันเวลาที่สมัครก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะ ค่าธรรมเนียมนะครับก็ชำระที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายนถึง แปด กรกฎาคม ท่านก็แปดนี่คือก็เขาให้โอกาสวันสุดท้ายหลังวันสุดท้ายหนึ่งวันก็ยังไปจ่ายได้อยู่นะครับ ทั้งจ่ายที่เคาน์เตอร์ของกรุงไทยใครที่มีเน็ตแบงก์ก็จ่ายได้นะครับท่านก็ทำทำตาม ทำตามที่ประกาศระบุไว้ ทีนี้พอสมัครเสร็จแล้วนะครับท่านก็ ข้อมูลอื่นๆเช่น การประกาศรายชื่อก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้สมัครนะครับภายใน ภายใน ยี่สิบ สิงหาคม หกสี่ คำว่าภายในก็อาจจะมีการประกาศได้แต่ต้อง ยี่สิบ สิงหานะครับไม่เกินนี้ก็ผ่าน ผ่านเว็บไซต์เดิมนะครับ job custom dot go dot th ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ การหลักสูตรและวิธีการสอบเขาสอบภาคภาคขอ นั่นแสดงว่าคนที่จะสมัครได้ต้องมีภาคกของกพอยู่แล้วนะครับคะแนนเต็มของภาคขอสองร้อยคะแนน หลักสูตรจะสอบอะไรก็ก็จะมีแนบท้ายประกาศนี้ที่ผมจะจะเล่าสู่ท่านฟังนะ แล้วก็ภาคคอภาคคอนี่คือความเหมาะสมกับตำแหน่งเป็นสอบสัมภาษณ์ก็ต้องรอให้เราผ่านภาคขอก่อนนะถึงถึงต้องไปเตรียมตัวสอบภาคคอนะครับ เอาภาคขอให้ให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวดูนะครับว่า ภาคขอ เขาให้เอาอะไรบ้างจะมีท้ายประกาศนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการสอบนะครับแนบท้ายประกาศวันที่ แปด มิถุนายน หกสี่ ตำแหน่งเป็นนักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการอัตราว่างครั้งแรกก็บรรจุ สามสิบ อัตรานะครับแต่ที่ผ่านมาก็เรียก มากกว่านะเป็นเป็นหลักหลักร้อยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ ใครที่สอบติดนะครับแล้วก็ ไม่เกินร้อยผมว่ามีโอกาสบรรจุเลยนะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท หรือตามที่กพ.กำหนดนะครับอัตราเงินเดือนเป็นไปตามประกาศของกรมศุลกากร เรื่องปัจจัยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในการกำหนดอัตราเงินเดือน สำหรับคุณวุฒิที่กพ.รับรองเพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญของกรมศุลกากร ลงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกสิบ นะครับ ลักษณะงานที่ปฏิบัติเดี๋ยวเราไปดูที่ เดี๋ยวนะ ท่านต้องปฏิบัติงานได้ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคขอให้สอบได้ครับเราไปได้หมดนะฮะเป็นผักเป็นกะก็ทำได้ไม่เป็นไรครับ ดูที่สำคัญนะก็คือเนี่ยฮะเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาว่า คนที่สมัครได้ต้องจบอะไรมาบ้างได้รับปริญญาตรีนะครับหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาต่อไปนี้ สาขาวิชาภาษาวรรณคดี สาขาวิชาสังคมศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์สาขาวิชาบริหารรัฐกิจสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับสาขาวิชารัฐศาสตร์นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์การบัญชีบริหารธุรกิจ การจัดการวิศวกรรมศาสตร์นะครับสารสนเทศศาสตร์คอมพิวเตอร์คณิตศาสตร์และสถิติ วิทยาศาสตร์ชีวภาพวิทยาศาสตร์กายภาพ เกษตรศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์การอาหารเทคโนโลยีชีวภาพเทคโนโลยี โทรคมนาคมนะครับแล้วก็ได้ภาคกของกพ ขึ้นไปนะครับของกพขึ้นไปขึ้นไปก็คือแสดงว่าใช้วุฒิใช้ภาคกปโทก็ได้เพราะบอกว่า ภาคกกระดับปริญญาตรีขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ หลักสูตรนะก็สอบภาคขอนะครับความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง สองร้อยนะครับสองร้อยข้อ เวลาสามชั่วโมงนะครับก็เป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมศุลนะครับแล้วก็มีพระราชบัญญัติศุลกากรปีหกสิบนะครับแล้วก็พระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากรปีสองห้าสามศูนย์นะครับมียกเว้นภาคภาคสองภาคสามท่านต้องปริ้นพรบเหล่านี้นะครับมามาอ่านเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว กฎกระทรวงที่ที่เกี่ยวข้องกับกรมศุลกากรความรู้เกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ ก็มีปัญหาที่กฎกระทรวงนะครับว่าออกมาอาจจะเยอะมากนะครับความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ ความคิดเชิงวิเคราะห์ความรู้เกี่ยวกับปัจจัย จรรยาบรรณและจรรยาของข้าราชการนะครับที่ต้องสอบด้วย ข้อมูลภาคขอมีประมาณนี้ผมว่าท่านท่านเตรียมความพร้อมให้ดีเพราะว่าเห็นไหมครับคือคู่แข่งเยอะแน่เพราะว่าปริญญาตรีที่รับเนี่ยหลายสาขามากแล้วก็เป็น เป็นข้าราชการที่ ผู้สอบผมว่าให้ความสำคัญมาเป็นอันดับแรกๆของ อันดับหนึ่งก็ว่าได้นะครับของการบรรจุราชการเพราะว่า ค่าตอบแทนที่ได้รับก็ทุกคนก็ทราบว่า นอกจากเงินเดือนเขาก็มีเงินอื่นที่ที่จูงใจนะ จูงใจให้ผู้สอบเข้าไปสอบได้นะครับนี่ก็เป็นข่าวสารผมคิดว่าคนที่ จะสอบบรรจุข้าราชการต้องเป็นสนามที่เป็นอยู่ในใจของทุกท่านนะครับระหวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์ท่านก็เข้ามาที่ ที่ลิงก์นะครับที่ผมแนบไว้ท้ายนี้หวังว่าคนที่ตั้งใจ จะได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการตามประสงค์ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ